สวัสดีค่ะแม่นาง
สวัสดีครับผมคุณยายนางครับ
สวัสดีจ้า
มาตามโค้งสุดท้ายที่ครับบาทนี่ครับผม
เอาลองเบิ่ง
เอาจังๆเลยบ่
บ่ได้มาหาตาโดนแล้ว
หัวก็มา หัวก็มาแต่
ก่อนหน้านั้น
ระยอง
ต่องวด
ชลบุรี
อืม
ยังบ่ท่านได้เน้น
อืม
ยังบ่ท่านได้มีเลข3ตัวให้เลขมา แต่ว่าบนล่างครบแล้วตัววิ่งเน้นให้แล้วตัววิ่งบาทนี้ตอนนี้เป็นไงครับมีหยังเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลง
นี่จะเลขสามตัวนี่แล้ว
ฝากตอน FC
เลขสามตัว
เลข3ตัวได้แล้ว
จ้านี่เลขสามตัวเมื่อวานนี่ผู้ใดหรอหือมา เลขสามตัวโอ้ตัวแหละ
ผู้ใดมา โอ
บ่หันมาจากเทียเพิ่นผ้าซุ่มมาหน้าลงหูมา
้
ตัวแหละ
พอตัวแหล่
อืม
พาบานานุหงมา
อืม
พาบานานุหงมาอย่างล่ะ
เอาเพิ่นก็มาเอาเนี่ยติดตาม
โอ้
แม่ก็แปด
FC มานุหงบ่
FC บ้านหน้าลง
FC บานานุหง
ลูกสาวสองคนก็เศร้าแล้วมีแต่ อันแม่กับยายมาได้ให้ตาแหล่พามา
ครับ
ตาแหล่พามาเพิ่นเคยมาเอานะ
ครับ เพิ่นเคยได้นำ
แม่น
ก็เลยนำมา นำมาหาคุณยายนางหอดบ้านเลย <laughs> ใช้แบบนี้คุณยายเลข3ตัวใส่มีอย่างแน่
เด้เลขสามตัวนี่
เอาจึงลงมาบัดนี้จึงลงมา ปะกุ่นจึงลงมา
อืม
โอ้ย
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนอากาศท่านแดด
352
อืม
312
ซ้าย312
โอ้318กับ781
แม่น บุญนี่
บน โอ้ยเบิ่งให้ผมเขียนไม่สะดวกมันไอ้นั่นมา
เอาก็บอกให้เขียนใหม่เนาะมันบ่เห็นหุงอย่างว่านี่เอาใส่นี่โรดแม่ว่านะ
ครับ ครับ มี3หางกันบ่ครับ
จ้า
3หางมี 352
สามหางแต่เลขสองตัวน่ะบ่เปลี่ยนจักตัว
เลข2ตัวยังคือเก่า
มัน
อย่างนั้น352
52
318แล้วก็
7 8 8 1
781
เอายายขุนเจ้าว่าเขียนบ่
เนาะเขียนหมด
เขียนแล้วค่อย
ไอ้กุนเราบ่เขียนออกเรา
เอาเขียนไปลอก
เรา
เอาน้ำกัน
เอามือ
แซ่เอา
ลอกมู
เราแซ่เอา
ไปแลกเอา
เอาน้ำมู
ลอก
ตัว เมื่อเช้านี่พ่อเฮ็ดโทรศัพท์แล้ว FC โทรเข้ามา ข่อยได้ว่าโอ้ยโทรศัพท์ตายมันก็เฮ็ดแล้วว่าสันเสียไป600เสียซอยกันเน้อบาท
<laughs> โทรศัพท์ใส่งานได้เรียบร้อยแล้ว
แมน
นะครับเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ฟ้าวโทรกันเข้ามาเลยครับโทรเข้ามาหาคุณยายนางอย่าให้เราได้เศร้าเมื่อย
มันตายอีกลูกโทรศัพท์ติ
รับโทษ FC ไรจนสายใหม่
อืม
นะครับสายใหม่เลย เอาบาดนี้มาบอกกันเรื่องตัวเลขเนาะคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์บาดนี้โค้งสุดท้ายมาแล้ว
ค่ะ
นะครับบนเด่น5รอง9แต่ว่าเน้นไปที่เลข9ที่ครับเป็นตัววงที่ครับ
อืม
บาดนี้2ตัวคุณยายนาง เน้นตัวไหนครับ
อันเดียวเบิ่งมัน โอ้ยจักสิวางไหนเนาะ
ครับ
มักเลขสูงอยู่ดีงวดนี่คุณเจ้ามักมันข่อยบ่9 8 9 8 9นะมักน้ำข่อยบ่
มักอยู่ดิ
เนาะ
อ่า
บนดิบน
บนมันบ่
เออบนดิ
โอ้นี่บ่ครับตัวสีเน้นนะโอ้ยเน้นตัว
นี่ ตัวนี้
มักอยู่ครับ
87 89เนาะ
มันมี87มันมีแต่ 89โอ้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 นี่บ่
เอาพี่ เออให้ไปขี้เอา
ให้ไปขี้เอา
แต่ว่าในใจยายนะมัก89
มัก89
ค่ะมัก89
อันนี้คือวงตามมักแม่นบ่ครับ
แมน วงตามมัก
วงตามมักเนาะ
เออมานี่นะอันสามตัววงตัวนี้
3ตัววงตัวนี้
สามตัววงตัวนี้ ขี้เอาเด้อมักสองตัวขี้
ขี้เอาเด้ อ
มานี่ล่าง
ครับ
71
โอ้วงตัวกัน เอาละบานี่สูตรซับขาหลอกของคุณยายนางมีมาให้เห็นอีกแล้วครับผม <laughs> เด่น5รอง9จับคู่80 81 85และ89 นะครับ
อืม อืม
ตัวกัน09กับ52 3ตัวมี352
อืม
318 781
อืม
แต่ว่ามัก89คุณยายนางมัก89
อืม เอาก็มัก89เนาะมักเปอร์เซ็นต์
ครับส่วนเลข3 ตัว781ถ้าสมมติมา89 สิสลับตัวใดออกนะครับนี่
อืม สลับเอาคือเอาเดี๋ยวก็แม่ที่มากนะว่ามันเป็นเดียนขึ้นเนาะ
สลับเอา ครับ
จังเฮ้ามาให้71จังสิ
ครับ
ย่าน7นี่เป็น8นะแม่ว่านะ
โอ้ย่าน7 4เป็น8 7 1เป็น8
อืมย่า
1
แมน
เอาแสดงว่า81สิเป็นตัวรองตัวสันครับฟังเรานี่แม่นบ่
แมนหันละ เอาเป็นตัวร่องไว้หันลักษณะ
ส่วน 81จะเป็นตัวรองนะครับขีดเส้นใต้เนาะครับเนาะ
อืม
ตัวรองขีดเส้นใต้
เลขแม่นะเลขบ่ได้กลับเนาะ เลขบ่ได้กลับเพราะว่ามันอยู่ในอันสรุปเฮาแล้วว่าเลขมันเป็นจังสี่เลย
เป็นตัวตรง
เป็นตัวตรงเลย
โอ้ยก็กลับไปไหนจักหน่อยล่ะครับหาเถื่อมันบ่กลับตับแตกหงายหลังตึมแล้วดิครับ
<laughs> เอาแล้วแต่ผู้มากเนาะ
ครับ กะกันไว้ไหนจักหน่อยเนาะ
อืม อันผู้เขาเจ้าโทรมาอันนี้80โอ้ยก็มาแข้งแต่แม่โลดวัน ผู้มากอะไรวะ
80บ่ครับ
ตามาก80มากเอาตัวว่าสันแต่ว่าของแม่มีมันในดอกมันมีสี่คู่สำนี่เนาะ
ครับ
80 81 85 89มันมีซ้ำนี่ เลขที่8นาบนนะ
เอ้า โอ้ยผมคือพอแล้ว เลขคุณย่านี่ตรงกันครับเลขเซียน เมืองชนเลยเด้นี่
ที่ว่าไปหาเพิ่นน่ะบ่
แมน
เยอะอีตัวไรที่เพิ่นเน้นมาก
89
เนาะแถว
โอ้ยบ่แมนเพิ่นบ่เน้น
เอางวดนั้นเพิ่นก็เน้นมาตัวเดียวสัน
แต่ว่า บ่แมนดิเซียนเมืองชนบ่ได้เน้นมาตัวเดี่ยวดิ
บ แม่นผู้นั่นอีกผู้นึงอีกมันมาที่เจ้าว่า
เซียนเมืองชนงวดวงนึงนี่เพิ่นให้มา68กับ78เพิ่นบ่ได้เน้นให้ งวดนี้เพิ่นกับเพิ่นบ่ได้เน้นให้เพิ่นให้มา89 80แล้วก็81วิ่ง8แต่ว่า3ตัวเพิ่นจับ989ก็สิบ่เป็นตัวเน้นบอกก็สั่น89นี่ผมคิดเอาเองนี่ครับแต่ว่าปากเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เน้น เซียนเมืองชนนะ แย่นั่งเน้นให้แล้วครับเซียนเมืองชนบ่เน้น <laughs>
เลขมากย่ายนั่งเนาะ อันว่าหันนี่คุณอันเลขออกแล้วว่าสั่นเพิ่นนี่ว่าบุ้ยแม่มันเฮาสัวเนาะออกอายุข่อยเนาะ
อืม
78เนาะเต็มๆเนาะ478นะเนาะ
อืม อืม ก็ฝันยังว่าเนี่ย
วัน บ่ได้ฝันจากค่ำเนาะ
อืมใครสิไปฮู้ว่าสิมันสิไปออกนั่นนี่กันบ่ฝันเกี่ยวนะ
ไผสิมาออกหันเอาอันวันที่30กรกฎาคมแม่นบ่
อืม
ลูกก็ส่งเงินมาข่อยก็ได้ไปเฮ็ดบุญ
วันเกิดอ๋อครบ
วันเกิด
อืม
30กรกฎาคมนะมานี่พ่อเลขออกแล้วนายนี่ว่าบุ้ยว่าสั่นมึงดูเต็มว่า โอ้ยจากย่ำในสิตุ่มให้ยักเทียเนาะว่าสั่น
จากว่า
ครับ
ตุ่มให้คักๆแน่เถอะใคร
แต่ว่าแม่ว่าตัวตุ่มให้จักเทีย
งวดนี้ล่ะไปกันสิตุ้มอะไรแต่
ให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนี่ยสนุกแม่ว่าเนาะ
ครับ แต่ว่า
เดี๋ยวอันว่าพื้นเลขล่างก้อนมาเนี่ยขั้นมากเลขล่างเลขบนเนาะขั้นมากหนึ่งนะ
เอาครับ
อ่า
ครับ
แม่มาก81บนไม่มา
ครับ
81
ล่างนะคือ71
แต่มันเข้าทางคนมีโชคนี่เกตหนึ่ง
71 81
เข้าทางแล้วครับเข้าทางก็มีโชคเลยล่ะแต่ว่าสิมาหรือเปล่าเท่านั้นล่ะ
อืม
เฮาก็ได้แค่สี่หางสี่หางซ้ำนี่เนาะมันเล่นอันลอกเข้าน่ะแม่นบ่
อืม
ครับ
เด็กขอให้เรียนมาว่าตัวนั้นมาเท่านั้นเฮาก็คือได้เท่านี้
ครับ
อ่า
มันสิออกตัวใดของเพิ่นก็
อ่า
บ่แม่นเล่าเบิ่งเลขนำเจ้าบ่เจ้าทายไปเล่าเบิ่งอยู่บ่
ผู้ใดครับ
อันผู้ไอ้หยังก็อัน เซียนเมืองส้นน่ะ
โอ้ยของนี่แม่น
บ่หลิว
เพิ่น
อยู่คนละหม่องเนาะ
คนละชลบุรีพุ่นเนาะ
อันนี้ก็ทายทั่วโลกมันทายออกนะอันที่
<laughs>
อันเลขรักซี่ตัวนะ
อ่า
ครับ
งวดมั้ง
เลขเพิ่นให้มาแต่ละงวดบ่เป็นแต่ออกดิเลขเซียนเมืองชนนี่ งวด <coughs> พูนงวด30งวดแรกที่มันออกนะ เพิ่นให้มา30ผมก็บ่มัก
ก็หันนะทั้งบ่ได้จักเที่ย
งวดลงนึงเนี่ยเพิ่นให้68กับ78มาผมก็บ่มัก งวดนี้เพิ่นให้89 มา
กับบ่
มันมีอยู่ในสูตรผมอยู่
บ่
ก็เลยว่าสิติดไว้89นี่
89 80ที่ 08
กับ 81กับ81 80 81มีอยู่ในเลขชุดหลักสิบ
คนว่าให้ทายไปไว้แน่ไปแจกเข้าเจ้าผู้เข้าเจ้าเป็นเสี้ยนนะ
แต่วันนี้คุณยายนางครับ สังเกตเลขล่างแล้วโอเคเด่นหนึ่งนี่ นะครับเด่นหนึ่งแต่ว่า71มันอยู่ตัวกันเป็นจังไหนมาจังไหนคือได้มาวงตัวกันบัด
เอาอันมักเนาะ
โอ
มักหนึ่งแล้วหาเบิงซุ่มนี่มันบ่มีหนึ่งมานี่ก็ได้ไปเบิงหลักเจ็ดได้ตัวเดียวได้71
้ โอ้หลักหนึ่งนี่มันมี17 แต่ว่าหลักเจ็ดมันมี71 โอ
แมน มี 71 73
้
อ๋อ
แนวอยู่มักหนึ่งอยู่แล้ว
7 71 73 79 78
ครับหลักเจ็ดน่ะ
อันหลักเจ็ดนะ สันนี่ป่านนี่ห้วยต้อมขึ้นมาใส่นี่ก็เนื้อว่าสันแล้วขั้นว่า ขั้นที่เป็นเจ็ด ขั้นเฮามักเจ็ดเจ็ดตัวพี่แม่นบ่เป็นตัวนี้แม่นบ่เฮาก็มาลงใส่นี่ไว้แล้ววันนี้
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ เอาพศของนายหลวงใส่ เลขเก่า มันมีที่มาที่ไปอยู่เลขนะวีดคุบบิดคุบถือเนาะจะสิเฮ็ดจังไงเนาะ
แต่ว่าผมสิบอกจังสี่เด้อเลขคุณยายนางนี่อย่าลืมเด้อ บะ ห้าละงวดนี่เลขเด่นกับเลขร่องมานำกันเลย กอดข้อกันมาลองซอง
อืม
บนคือกัน
จัง62เนาะ
ครับคือจัง62นี่กอดข้อกันมาแต่ว่าบนเนี่ยเวลากอดข้อกันมานี่มันมักตัวนึงจะมาหลักร้อยตัวนึงจะมาสิบมาหน่วย บัดนี้มาเบิ่งสองตัวอยู่ในชุดนี้
ชักเที่ยวยังไม่ใส่กัน
เอ้าถ้า89แบบนี้ถ้าบ่มักตัวคุณยายจับให้ถ้าผู้ใดมัก89ก็จับหาใส่ก็ได้เป็น 589จังซี่ก็ได้
58 58 59จังซี่บ่
589 3ตัวจังซี่ไหมครับ
โอ้ โอ้
อันนี้คือเบาสู่ฟังเนาะเบาสู่ฟังเดี๋ยว
แม่นแม่นแม่นเอาก็จังซี่เลยอยากให้มีคนมาปรึกษาจังซี่มายามไหนเอามาเขียนมาเป้าแล่นหนีอยู่
ครับ
มันว่าอย่าเป้าไป มาหายมาเบิ่งซอยข่อยแน่
ครับ
มีผู้นี้เท่านั้นที่ปรึกษาได้นะคุณซุ่มนั่นมาเขียนเอาเขียนเอาแล่นโลด
เอาซุปนั่นกับว่าเป็นเซียนเนาะอันนี้ก็เซียนมิโชคนี่ก็แล้ว
อันเฮ็ดเขาเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดเขาตลอด
อืม หันน่ะแม่ว่าอยากให้
เซียนคนมีโชคเอ้า
อ่า
มาขี้ซอยกันแน่
บุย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 เดี๋ยว เมื่อกี้นี่ลมพัดมาหนานี่
อืม
อีหยังของไผ
นั่นน่ะ598เห็นบ่นี่ 598 589นี่เห็นบ่ผมเบาเรื่อง598 589 ลมพัดวีวีมาโลดเปิดปึ๊บโลดมาเนี่ยโอ้ยเบิ่งดูเมื่อกี้ผมเบาเรื่อง
ของพ่อหอยบ่ อ่าลมพัดวีวีมา อ่า อ่า เออ
589ลมพัดปั๊บเปิดมาหนานี่เลยแม่
เก็บของพ่อหอยเลย
อืม
เออ บุยบุยบุยคือว่ายังสั้นบาดนี้สิบ่3 ตัวแตกซะบ่
เออ เอาเอาเอา แตกแตกแตกบ่แตกงวดนี้
สิแตกงวดใดติ
แตกงวดต่อไป
เอาโอเคครับผมเวลาเฮาก็ได้แล้วเลขตัวเน้นตัว
อืม
ล่อง3ตัวก็ได้แล้วนะครับแต่ว่า FC เพิ่นบอกวางสินะครับคุณยายนางครับ
มา
คุณยายบ่ต้องเอา3เข่าถึง3ตัวแตกดอก
แม่
2ตัวครับเพราะแห้งแล้วล่ะว่าซั่น แต่ว่าเลขวิ่ง
นั่นก็
อย่าลืมนะครับเลขวิ่งเด้อเลขวิ่งบ่พลาดเด้อ
เลขวิ่งบ่พลาดนะ เออ
นะครับ คุณยายนางเลขวิ่งบ่พลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเล็งดีๆนะครับ
เขาทุกงวดทุกงวดเนาะ เขาเจ้าเจิญด้วยเนาะซุ่มนั่นเจิญบ่โทรมาหาเฮาเนาะ
เมื่อไรบ่โทรมันมา
รัดเอาแต่น้ำหมู่เจ้า
อ๋อ ถ้าเบิ่งเอาในคลิปเหรอครับ
ในคลิปของอันคนมีโชคว่าท่านนางหนึ่งว่า
ครับ
โอ้ยเขาเนาะอันเลขวิ่งน่ะนางเขาวิ่งเป็นแสนเนาะผู้เขามีเงินน่ะ
แม่นอยู่
เจ้าสิวางได้คันล่างจังสี่แสนหนึ่งมันได้200,000หมดนาย
ครับ สามครับ
สาม
สี่ตัวเสียกับทุน
ซี่กับทุนบ่
ครับสี่กับทุนแมน
เลขล่างบ่ เลข
รวยตาย
ล่าง
บนนี่ฮะนี่
ก็เลิกกันนะ
สามกับทุน
มีคุณนายผู้หนึ่งแล้วโทรมานะ
อ๋อ
ครับ
แล้วโทรมาหา
ครับเดี๋ยวนี้เราเบิ่งคลิปเราบ่โทรมาแหละ
แมน
ครับบ่เป็นหยังดอกครับคุณยาย <laughs> เอาโอเคครับผม
จ้า
โอสั้นกับสิรบกวนคุณยายสามีเนาะ
จ้า
ค่ะ
ครับขอบคุณ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
ยายหลายๆครั บ
รวยๆเด้อเงินไหลกองท่องไหลมาทุกๆ